สบายดีสบายดี พี่น้องคือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้เพิ่มเติมคือมื้อนี้มาย่างอยู่สวนทางหลวงมื้อนี้เนาะซึ่งเป็นบรรยากาศที่ว่าคึกคืนหลายคนก็บ่หลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าเด้อเดือนสิบเอ็ดพี่น้องเอ้สิบห้านี่เลขอะว่าบ่ฮู้เลขเนาะเออสร้างทอพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คือว่าเป็นมื้อหนึงเด้อมื้อนี้คนหลายเนาะมื้อนี้มื้อนี้ที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอีก สองสาม มื้อก็คือว่าสมมาพระครัวหลักสิได้หมดได้พี่น้องเด้ปีนี้ก็เพิ่นจัดห้ามื้อเนาะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้บ่ต้องมาลายอย่าห่างเพราะว่า เอายืนอยู่โซนทางหลวงผู้สาวก็หลายพี่น้องเอ้ยนี่แหละบ่ต้องมาไล่อย่าห่างไปเบิ่งนำกันผู้สาวจะหลายจะน้อยบ่คันย่างไปเบิ่งโซนนี้เนาะโซนนี้แบบว่ากำลังแบบ
ของกิน
ข้าวหลามปิ้งไก่แน่มีข้าวหลามปิ้งไก่ไปเบิ่งพี่น้องราคาเท่าใดเนาะ
ไป ไปเลย
ครับ
โอ้แซ่บเว้ย
แน่ ปีกไก่เราได้เอ่ยนี่เอ่ยปีกไก่ในราคาเท่าใด สี่สิบพันพี่น้องเด้อขออนุญาตจับเนาะ ปีกไก่อยู่บนทางหลวงพี่น้องสี่สิบพันพี่น้องนี่นะเออที่นี่แต่ว่าปีกไก่นี่ก็น่าน่าจะแม่นไก่สามสายพันธุ์พี่น้องเอ้ย สามสายพันธุ์เนาะเออนั่นแหละ แม่นเอ้ยแม่นบ่ แน่สามสายพันธุ์นี่เลยพี่น้องนี่อันนี้เลยเออปีงเท่าใดเลยเนี่ย ปีงห้าพันกีบว่ะจักบาทว่ะสามสี่บาทอะไรเงินเป็นเงินไทยพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้ก็ปีงเท่าใดเลยกันบ่ บาทสามพันพี่น้องนี่จานมาไกลๆจานได้เบิ่งข้าวหลามเนาะขอบใจเลยเด้อขอบใจอะไร ขออนุญาตจับหลายเด้อ <laughs> ข้าวหลามพี่น้องนี่นะข้าวหลาม ข้าวหลามเนาะพี่น้องนี่นี่ข้าวหลามนี่บางนึงเขาได้ บางแปดสิบพันกีบพี่น้องเอ้ยเอิ้นว่ามันข้าวหลามเนาะอันนี้นะแต่ว่าแห้งข้าวหลามพี่น้องเอ้ยนี่นี่ แห้งนี่อันนี้ได้เอ้ยราคาเท่าไหร่นี่นะ สามสิบพันอันนี้ก็สิบพันเนาะ นี่นี่บางละสามสิบห้าพันกีบพี่น้องบ่ฮู้ว่าเงินไทยว่าจักบาทเนาะแต่นี่สิบห้าพันกีบพี่น้องเนี่ยสิบห้า
อะไรเอง
สิบห้าพันกีบเงินลาวก็สองห้าบาทสามสิบบาทพี่น้องเอ้ยนั่นแหละนี่ ราคาขายกันราคาถูกๆพี่น้องเอ้ย ใจเลยเด้อ ใจหลายเด้อ เดี๋ยวเราเบิ่งเขาจี้หน่อยเนาะนี่ก็
ไปไปไป มันมานเด้อ
เขายังเบิ่งนี่นะ เขาปิ้งพี่น้องเขาปิ้งเขาจี้พี่น้องนี่เบิ่ง นี่พี่น้องนี่ ราคาสิบพันกีบเหรอ ไม่ละห้าพันกีบพี่น้องเอ้ยห้าพันกีบกันระดับ
โอ้อิ่มอยู่อิ่มอยู่
อิ่มเนาะพี่น้องเนาะสี่บาทนั้นน่าจะเป็นสี่บาทพี่น้องราคากะสมมาพาควรเนาะไอ้ว่านี่นี่ แบบเด้อพี่น้องเอ้ยไข่ราคาเท่าไหร่ราคาไข่ มาสามพันกีบเนาะเขาจะรีวิวเขาจะสดมาเลยเนาะ รีวิวของมัน
มาอุดหนุนเด้อมาอุดหนุนเด้อ
ใครสาวพันกีบพี่น้องเลยมาซื้อเพื่อนเราซี่หน่วยเนาะนั่นแหละ
ไปบ่ได้ข้าวหลามปิ้งไก่ ถ้ามาบุญท่านหลวงต้องได้ข้าวหลามปิ้งไก่กลับบ้านจะเป็นประเพณีมามาฮอดบุญท่านหลวง ซอยแดงข้าวหลามปิ้งไก่
เออมาอุดหนุนเด้อ
โดนเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ไกลไปไกลมาเนาะอยู่โซนตอนหน้า วีโวโอโป
ได้สุดเป็นใหม่แซ่บๆเลยแด้ข้าวหลามเอาใหม่อ่อนๆขายไปเลยนะ
โอเคปังๆเด้อ
ปังๆลำๆรวย
ไม่รวยให้มันรวยแด้
ๆนี่
รวยอายุเปล่าได้
เฮ็ดยังนี่นะ
อันนี้ที่เตรียมไปน้ำลูกซีนนะเกี่ยวน้ำไว้ผู้อื่นเนี่ยน้ำลูกซีนยืนกิน
มือนี้คนร้ายเนี่ยมือเนี่ย เออมือคนร้ายเด้
มื้อนี้มื้ออื่น
มีหลานมาช่วย มีหลานสาวหลานชายมาช่วยตอนนี้เราเจ้ามา ยายที่ท่า
เด้อขอบใจเลยเด้อ เขาจะเบิ้งหันไม้นี่
เดี๋ยวเขาไป
นี่แหละพี่น้องเขาจะมาเบิ้งหันไม้นะครับต่อไปเขาจะห้ามราคาย่างไปเลยเนาะไป
ย่างไปเบิ่ง ของเป็ด
นี่ ลามปิ้งไก่ เต็ม
ฮัลโหล
ปิ้งไก่ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยมาอุดหนุนกันเด้อพี่น้องเด้อแคมห้างเนาะหันหลวงอยู่ข้างกำแพงพี่น้องเอ้ยนั่นแหละ บุญนี่ต้องมีข้าวหลามปิ้งไก่พี่น้องเอ้ยนี่ของเลือไข่ของพี่น้องนั่นแหละมีครบมีชุดเนาะอันนี้เด้ เอื้อยมาขายทุกมื้อบ่ ขายทุกมื้อบ่ ขายทุกมื้อเนาะ บางมาราคาจะบ่ดูเดียงกันหลาย อันนี้ขาย รับสาวพันขายกับสาวพัน
ซ้ำกัน
ซ้ำกันนี่เนาะ ราคานี่อันนี้ก็ราคาเท่าไหร่ขาย เอาสิบพัน เอาลาม เอาลามเด้อพี่น้อง นี่ใจเด้อใจร้ายเด้ออะไรพี่น้องเอ้ย อะไรพี่น้องไปเบิ้งของเป็ดต่อไปพี่น้องเอ้ย
อ่าเป็นจังได๋งามเว้ย ยื่นเด้บอกแม่
อันนี้คือเป็นโซนทางเข้าทางออกเนาะพี่น้องนะอันนี้ทางเข้าทางออกเด้อนี่จะมีโซนผู้หญิงผู้ชายเนาะหญิงนุ่มชายนุ่มนักเรียนนะจำแบบมาแบบว่ามันจะได้ว่ากวดเออมากวดอะไรประมาณนี้ผู้ชายฝั่งนั้นผู้หญิงฝั่งนี้นะ นักเรียนก็มีทัวงามเนาะพี่น้องเอ้ยไหน
เฮ็ดยัง โอ้ สู้ๆโยโย่
งาม ยิงชายน้อยใหญ่พ่อแม่เนาะ นี่จากผู้หญิงเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าอนุวงศ์อ่ะเนี่ย เออเฮียนเจ้าอนุวงศ์คือกันเนาะเจ้าอนุวงศ์อะไรวะ ลุ่ เอออยู่ลุ่มเนาะ เฮ็ดแต่สวนเจ้าแต่บ่เห็นโรงเรียนเนาะอันใด
เห็นแต่ส่วนเจ้าแต่บ่ทันเห็นเจ้า
มือบ่ ทุกมื้อบ่ โอ้มานี่แน่มาทุกมื้อบ่
บ่มาแต่มื้อที่อั่นเพิ่นอ่านเกียมให้ มีหลายโรงเรียน
ไปโรงเรียนเนาะสลับซับซ้อนกันเนาะนี่แต่ว่าในวงน่าจะแม่น
ผู้หญิงเบื้องขวาผู้ชายเบื้องซ้ายเด้อ
ผู้หญิงบ่ครัวผู้ชายเบิ่งซ้ายเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
พี่น้องเด้อผู้หญิงบ่ครัวผู้ชายเบิ่งซ้ายเด้อบ่แม่นเนาะผู้ชายเบิ่งขวาเนาะบ่แม่นบ่ยอกก็ซื้อไปเด้อใจหลายเด้อ
ขอบใจ สู้ๆ
เอาลงเด้อ YouTube เด้อ เบิ่งของเป็ดต่อพี่น้อง <laughs> ตัวละหนึ่งแสนกีบพี่น้องเด้ขายเล่แล้วขายเล่แล้วเด้อสามตัวบ่สามตัวพี่น้องเอ้ยหนึ่งแสนกีบพี่น้องมีแต่เครื่องงามพี่น้องเอ้ยนี่
ตามตัวนี้
เครื่องงามมีแต่เครื่องงามนี่นะ นี่พี่น้องนี่เอา เครื่องงามนี่นี่นุ่งยามหนาวนี่เรื่องนี่นุ่งยามหนาวพี่น้องเอ้ย งามงาม เดี๋ยวของเป็ดต่อพี่น้องเอ้ย
เบิ่งของกันไปได้ อ่านี่คือ บุญเทศกาลนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะทุกคนเนาะอ่าผู้ใดเข้ามา อันนี้ก็คือว่า ยิ้มเด้ ว้ายิ้มงาม เอาเบิดได้บ่
อาชีพดิอาชีพ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง พี่น้อง ซีมใดเนี่ยซีมใดทำมาเสียบส่งคืน
ชิมมึงดู
นี่ซีมมาหนึ่งเนาะ ขึ้นก่อนขึ้นนิดนึงก่อน
หวานคือเจ้าของ
<laughs> หวานเนาะผักผักผักแสบเด้อขนมเด้อมาขายในทุกมือบ่ ขายทุกมือเนาะจากมือมื้อนี่สหายก็เจ็ดอีกสองสามเดือน ครับคือบ่เห็นมามื้อนั้นคือบ่เห็นเนาะ มาแล้วจะเคยจะข้ามมาตังพี่น้องเอ้ยอุดหนุนเด้อพี่น้องซื้อขนมจะได้บ่ มาลีเนาะ มาลีเออมาขายทุกมือทุกมือเนาะ
อ้าวผู้ใดไกลไปไกลมาก็มาอุดหนุนเด้อ
ไปกันมาอย่าลืมอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อเขายืนโซโลซิเล่เด้อพี่น้องเด้ออุดหนุนเพื่อนพี่น้องบ่ยอก็จะซื้อเด้ออุดหนุนเพื่อนเนี่ยแซ่บหลายพี่น้องขนมเด้อขอบใจเด้อ แซ่บบ่น้องแซ่บบ่ แซ่บเติบ
แซ่บเติบ
แซ่บเติบผีคงแซ่บเลยพี่
อ๋อ
สุดยอดเลย
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บบ่
เออแซ่บแซ่บแซ่บโอ้อันนี้แซ่บอุดมสมบูรณ์
ย่างมาโซนอันนี้ข้าวหลามปิ้งไก่ยังมีนะพี่น้องเด้อทุกวันเต็มน้องมัน
เออน่าแซ่บบ่ แซ่บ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 โอ้ ของอยู่ของกินบ่อึดบ่ยาก แบ่งเงินมาแล้วได้กินเนาะ อ้ายบาทเลยเนาะ
ข้าวหลามปิ้งไก่ของอยู่เต็มแล้วนะ
อ้าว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 ข้าวหลามปิ้งไก่
<laughs> ยอกยอกสิ ฟังนึงคนไหนอยู่ไหนนี่ ฟังสิบพันเด้อพี่น้องเด้อสิบพันกับจากบาทสิบเอ็ดสิบสองบาทเด้อพี่น้องเป็นเงินไทยเด้อพี่น้องอย่าลืมอุดหนุนพี่น้องเอ้ย อุดหนุนเสียเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อประเพณีเนาะ ว่าจังได๋ว่าทุกประเพณีต้องมีพี่น้องข้าวหลามปิ้งไก่พี่น้องบ่แม่นปิ้งไก่ซีโน่เด้ปิ้งไก่อยู่เวียงอันนี้น่ะ <laughs> เอาไปบ่รอด
ไปเบิ่งปิ้ง
พี่น้องไป
ขอบใจด้วย
นี่
นี่ <laughs> อันนี้ เอาเอาเอา ขอบใจเด้อ เป็นหยังนี่
สาเขียวกาแฟเนาะโกโก้เนาะ
อ่าน้ำเด้อ